ฮัลโหลบาร์บี้ลูก วันนี้ที่บ้านไฟดับใช่ไหมลูก เดี๋ยวพ่อให้ช่างเขาไปซ่อมไฟให้ ระหว่างนี้ก็ออกไปเดินเล่นนอกบ้านก่อนนะลูก
ได้ค่ะ daddy
ว้ายอีสกปรกไปโดนตาม้าตาเลยไงฮะ
ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะขอ
อีนี่น่ะเหรอ คนสวน สุโครก โอ้ยตรงนี้แหละ อากาศกำลังดีเลย นี่เธอมากางเก้าอี้ฉันหน่อยสิฉันจะนั่งตรงนี้แหละ ช่วงเช้าหมอกกำลังดีเลย เร็วๆหน่อยสิ โอ๊ย โอ๊ย นี่เธออีกแล้วนะ
ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ ขอโทษ
ไปอะไรกับฉันมากไหมเนี่ย
ขอโทษค่ะ
ออกไปไหนดีเนี่ย ที่นี่ที่ไหนเนี่ย โอ๊ยอะไรเนี่ย เฮ้ย ที่นี่ที่ไหนวะเนี่ย
เฮ้ย ไอ้หนูเป็นใครอะ
เฮ้ย เสียงใครวะ
ลุงเองจ้า หนูเป็นใครอะลูก
หนูถูกลักพาตัวมาค่ะ
เฮ้ย ตายแล้ว
หนูเป็นใครคะเนี่ย
ลุงก็เป็นเจ้าของสวนนี่ไงล่ะจ๊ะลูก
อ๋อ
แล้วหนูชื่ออะไรเนี่ยจ๊ะ
ชื่อบาร์บี้ค่ะ
อ๋อ หนูบาร์บี้นี่เอง มันอ่านว่าอะไรเนี่ยจ๊ะ
ภารกิจของคุณคือการตอนกิ่งมะนาวให้สำเร็จ คุณจะไม่มีสิทธิ์ออกไปจากที่นี่ จนกว่ารากมันจะงอก
อ๋อ อันนี้ลุงทำเป็นลูก หนูไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวลุงพาไปทำลูก เออ ตามลุงมาลูก อ้าว นั่งลงลูก
ค่ะ
เดี๋ยวลุงจะบอกว่าอุปกรณ์มันมีอะไรบ้าง
แล้วมันมีอะไรบ้างอะคะ
อ่าก็จะมีขุยมะพร้าวลูก เอาขุยมะพร้าวไปแช่น้ำไว้หนึ่งคืนลูก ให้มันเปียกๆชุ่มๆ แล้วเราก็จะมีน้ำยาเร่งราก เอาไว้ทาตอนจะตอนกิ่งลูก เออ อันนี้ก็เป็นที่ทาลูกเป็นแปรง อ่า อันนี้ก็จะเป็นที่ตัดกิ่งลูก รู้จักไหมเนี่ย
ไม่ค่ะ
เออ อ่ะ อันนี้เป็นอะไรลูกรู้จักไหม
ไม่รู้ค่ะ มีดเหรอคะ
โอ้ มีด คัตเตอร์ลูกคัตเตอร์
อ๋อ
เออ
อ๋อ
อ่ะ อย่างที่เท่าไรไม่รู้แล้วลุงจำไม่ได้
เออ
อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นถุงพลาสติกถุงร้อนถุงแกงบ้านเราลูก
อ๋อ
เออ
เออ
อ่า และอย่างสุดท้าย มันอ่านว่าอะไรเนี่ยลูก
Cable tie ค่ะ
อ๋อ cable tie cable tie นี่เอง เออ
เออ
อ่า นี่ก็เป็นอย่างสุดท้ายลูก เอาไว้มัดตอนที่เราเอาตุ้มตอนเนี่ย ใส่เข้าไปตรงกิ่งลูกเออ ให้มันแน่น
อ๋อ เออ
อ่า ก็แค่นี้แหละลูก อุปกรณ์ที่ทำไม่มีอะไรซับซ้อนลูก เข้าใจไหมลูก
ไม่ค่ะ
โอ้ย สมอง มีไหม มีสมอง
มี
เออ ไปเถอะลูก ตามมาลูก ตามมา
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปตรงนู้นกันลูก อ่า จะถึงแล้วลูก จะถึงแล้ว
ค่ะ
อ่า ตรงนี้แหละลูก
อ๋อตรงนี้เหรอคะ
อ่า นั่งทำตรงนี้
วางเลยใช่ไหมคะเนี่ย
วางเลยลูก
ค่ะ
อ่า แล้วเรา
ทำยังไงต่อคะเนี่ย
เราก็จะมาทำตุ้มตอนลูก
ตุ้มตอน
ใช่
เออ
อ่า อย่างแรกนะลูก เราก็จะมาหยิบ อ่า ถุงพลาสติกขึ้นมาลูก แล้วเราก็กางออกอ่ะลูก
อ่ะ
แล้วคราวนี้เราก็จะใส่ขุยมะพร้าวที่เราแช่น้ำไว้หนึ่งคืน ใส่ลงไปให้แน่นๆลูก อ่า ลองใส่สิลูก บีบขยำ เออ เป็นนั่นแหละลูก อ่า ใส่เข้าไป อ่า อ่า แล้วเราก็ใส่อีกลูก ใส่ให้มันแน่นๆ โอ้ หน่วยก้านดีนะลูก กำยำมากเลย เป็นนักมวยหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ค่ะ
อ่า เราก็ใส่เข้าไป อ่า พอเราได้แน่นๆแล้ว อ่า แน่นแล้ว ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยลูก อย่างแรกนะลูก เราก็จะเลือกกิ่งที่มีความเหมาะสมลูก ไม่ยาวไม่สั้นจนเกินไปลูก
อ่า
อ่า หลังจากนั้นเราก็จะใช้กรรไกรตัดกิ่งที่มัน มันยื่นออกมาลูก มันเกะกะลูก
อืม
ให้ห่อตุ้มตอนได้สะดวกนะลูก
อืม อ่า
อ่า ค่อยๆตัดลูก
อืม
ชึบชึบ อ่า แล้วเราก็จะนำคัตเตอร์นะลูก มาปอกเปลือกกิ่งมะนาวนะลูก
อ่า
กะความยาวสักประมาณ หนึ่งถึงสอง นิ้วลูก
อืม
อ่า ชึบ อ่า ปอกไปเรื่อยๆลูก ให้มันหมดลูก
อืม
แล้วคราวนี้เราก็จะขูดเนื้อเยื่อออกนะลูก เพื่อที่จะตัดการลำเลียงอาหารของต้นใหญ่ลูก เพื่อที่จะให้รากมันออกที่ตุ้มตอนได้ดีนะลูก
อ่า
อ่า ขูดลูก หลังจากนั้นนะลูก ถ้าเกิดเรามีน้ำยาเร่งราก เราก็สามารถทาได้นะลูก ถ้าไม่มีเราก็ไม่เป็นไรลูก เออ แล้วเราก็นำคัตเตอร์มากรีดที่ตุ้มตอนลูก กรีดเป็นแนวยาว แล้วเราก็เอามาห่อตรงกิ่งมะนาวที่เราขูดไว้นะลูก อ่า ห่อแน่นๆลูก แล้วเราก็จะใช้ cable tie นะลูก มาผูกหัวผูกท้ายให้มันแน่นลูก อ่า จับไว้ลูก อืบอืม โอ้ย
อืม
อ่า ท้ายลูกท้าย อ่า จับไว้นะลูก
อ่ะ
อืม โอ้ย หนวดลุงก็จะปลิว อ่า พอแน่นเสร็จแล้วก็เป็นอันเสร็จนะลูก อ่า เราก็จะรอให้รากออกนะลูก สักประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า วันลูก
อ่ะ
อ่า ไป เราไปทำต้นอื่นต่อลูก
อ๋อ มีต้นอื่นอีก
อืมไปลูกไป ต้นไหนดีลูก ไปทางนี้ลูกมา
หนึ่งเดือนต่อมา มาลูกมา มาดูสิเนี่ยรากมันงอกหรือยังเนี่ยฮะ อ๋อ นี่รากงอกแล้วลูกสีขาวๆเนี่ยต้นเนี่ยลูก เออ ต้นนู้นก็งอกเหมือนกันลูก เห็นไหมเนี่ยหืม เออ แต่ต้องรอให้รากมันออกน้ำตาลน้ำตาลก่อนนะลูก ถึงจะเอาลงดินได้ลูก ไป ไปดูต้นอื่นกันต่อลูกไป
หลังจากที่ไปดูรากแล้วเป็นยังไงบ้างลูก
ก็ โอเคนะคะ
เออ
เอ๊ะแล้วทำไมวันนี้ลุงแต่งตัวดีจังคะเนี่ย
จริงๆแล้ว ลุงคือ พ่อของลูกยังไงล่ะ
แล้วทำไมพ่อต้องปลอมตัวมาเป็นลุงด้วยเหรอคะ
เพื่อที่จะดัดนิสัยลูกยังไงล่ะ พ่อรู้มาแล้วนะว่าลูกทำอะไรมาบ้าง
หนูขอโทษค่ะพ่อ หนูจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วค่ะ หนูจะเป็นลูกที่ดีของพ่อแม่ เป็นศิษย์ที่ดีของครูอาจารย์ เป็นเพื่อนที่ดีของเพื่อน เป็นศาสนิกชนที่ดีของพระศาสนาค่ะ
เลิศมากลูก
เลิศมากลูก
รักเธอมากกว่าผู้ใด อยากที่ only one love song for you เพลงที่ฉันเคยมีเธอที่ไม่มีวันหมดความหมายฉันไม่อยู่อีกแล้วรู้ว่าร้อยปีพ้นไป ฉันที่อยู่ตลอดไป